بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah พี่น้องที่รักที่มีเกียรติทั้งหลายครับเคยถามตัวเองไหมครับพี่น้องว่าทำไมวันนี้ เราจึงไม่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเราและในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ทุกข์ที่สุดของชีวิตของเราเหมือนกัน นะครับวันนี้เราหัวเราะพรุ่งนี้เราร้องไห้อีก3วันเราดีใจ หลังจากนั้นเรามีความเสียใจอีกนี่คือดุนยาครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรตินี่คือดุนยาฉะนั้นแล้วในหนังสือนะครับตัฟซีรของท่านอิบนุกะซีรเองได้บอกว่าดุนยาทำไมถึงมนุษย์จึงไม่มีความสุขตลอดไปนะครับมีทุกข์บ้างมีสุขบ้างท่านได้ตอบคำถามง่ายๆพี่น้องก็คือว่าณดุนยานี้มันไม่ใช่บ้านของเราครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติฉะนั้นวันที่เราจะสุขที่สุดวันที่เราจะสุขโดยไม่มีทุกข์อีกต่อไปเมื่อใดก็ตามที่เรากลับสู่บ้านของเราอันเป็นบ้านอันแท้จริงและบ้านอันดั้งเดิมของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหมดนั่นคือสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติบ้านเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นคำสั้นๆที่มีความหมาย ผมขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมกลับบ้านกันด้วยกันพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ในงานโฮมนะครับในวันที่17ธันวาคมนี้ณโรงแรมรีเจนต์อินชาอัลลอฮ์เพื่อหวังว่าเราและท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกลับบ้านกันด้วยกันทุกคนกลับบ้านอย่างพร้อมเพรียงกันกลับบ้านด้วยความรักกลับบ้านด้วยความเข้าใจแต่วันนี้เราจะกลับไม่ได้พี่น้องบ้านหลังนี้เราจะเข้าสู่มันไม่ได้ตราบใดถ้าเรายังไม่รู้จักอิสลามฉะนั้นอินชาอัลลอฮ์17ธันวานะครับเราไปเรียนรู้เรื่องอิสลามด้วยกันเพื่อวันข้างหน้าเราจะกลับบ้านพร้อมกันอินชาอัลลอฮ์แล้วพบกันนะครับพี่น้อง17ธันวางานโฮมณโรงแรมรีเจนต์รามคำแหงอินชาอัลลอฮ์แล้วพบกันครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์